วันนี้ชมจันทร์บ้านทุ่งมีเมนูพื้นถิ่นอะไรมานำเสนอนะ แต่ก่อนอื่นชมบรรยากาศยามเช้าของอุดรธานีบ้านเราไปด้วยจ้ะ แล้วเราไปถามซิว่าคนกินจะกินเมนูอะไรดี วันนี้แม่อยากกินเมนูอาหารพื้นบ้านของเราจ้ะ กรุงเขมาหรือว่าเครือหมาน้อย ว่าแล้วเราก็ไปเก็บมาอย่างไวจ้ะ เอามาล้างให้เรียบร้อย ใส่น้ำไม่ต้องเยอะนะ คนคือใช้น้ำประมาณนี้เลยจ้ะ แล้วก็เราก็ขยี้ขยี้ขยี้ไปเรื่อยๆ เราจะได้น้ำสีสันประมาณนี้ ปกติที่ชมทำกินเนี่ยก็คือจะใส่ใบยะนางด้วย แต่แม่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่จ้ะเราก็กรองใบออกให้เรียบร้อย น้ำพริกก็คือเรามีน้ำพริกจะเป็นน้ำพริกปลาทูหรือน้ำพริกปลาอะไรก็ช่างแต่วันนี้เราได้ก็คือน้ำพริกปลาช่อนจ้ะแล้วก็โคเลโคเลใส่ลงไปน้ำในน้ำเครือหมาน้อยที่เรากรองเอาไว้เรียบร้อย มันจะข้นๆแบบนี้จ้ะหลังจากที่เราผสมลงไปในน้ำเครือหมาน้อยแล้วอ่าก็คือเราจะชิมรสจ้ะ ถ้าต้องปรุงเพิ่มน้ำปลาร้าน้ำปลาผงนัวก็เติมได้จ้ะคือสีสันอาจจะไม่ได้จัดจ้านมากนะทุกคนเพราะว่าแม่กินเผ็ดไม่ได้จ้ะเมื่อแม่กินเผ็ดไม่ได้น้ำพริกที่เราปรุงเนี่ยจ้ะก็จะใส่พริกค่อนข้างจะน้อยรสชาติจะไม่ได้จัดจ้านมากนักอ่าแต่ว่าเดี๋ยวลองดูว่าคนกินจะโอเคไหมดูสีหน้าคนรอกินก็ดูลุ้นๆยังไงก็ไม่รู้แต่คนทำก็ลุ้นไม่ต่างกันจ้ะว่าคำแรกจะถูกปากถูกใจหรือเปล่านะเมื่อคนกินถูกใจคนทำก็เฮ้อโล่งอกนี่คือเมนูจากเครือหมาน้อยหรือว่ากรุงเขมาจ้ะเป็นเมนูพื้นบ้านที่หากินได้ยากมากอร่อยจริงๆจ้าเห็นหน้าตาอาหารแล้วคงอยากรู้จักว่า เถากรุงเขมาหรือว่าเครือหมาน้อยมีลักษณะเป็นแบบไหนเดี๋ยวนี้มีการเพาะแล้วก็จำหน่ายกันอย่างแพร่หลายเลยละจ้ะเพราะว่า เถาเครือหมาน้อยเนี่ยลักษณะใบของเขาจะให้ความเป็น เยลลี่นิดๆก็คือมีความข้นให้เพิ่มความเข้มข้นของอาหารจ้ะเนี่ยลักษณะใบของเขาจะเป็นแบบนี้คนที่บ้านเราเนี่ยก็จะปลูกคู่กับต้นไม้ถ้าเราไม่ทำค้างให้เขานะไม่ทำร้านไม่ทำอะไรให้เขาเนี่ยก็ปลูกคู่กับต้นไม้ได้เลยจ้ะ ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าเถากรุงเขมาหรือว่าเครือหมาน้อยนี่ถือว่าเป็นพืชผักสวนครัวหรือไม่หรือว่าเป็นพืชประเภทไหนเครือหมาน้อยถือว่าเป็นพืชพื้นบ้านจ้ะขึ้นอยู่ตามชายป่าชายทุ่งทั่วไปแต่ทุกวันนี้โดยความที่ว่าหากินยากแล้วก็จะนำมาปลูกคู่กับออยู่ในสวนครัวบ้านเราหลังจากดูการทำกินของแม่แล้วก็มาดูสวนของลูกสาวละจ้าชมจันทร์บ้านทุ่งกินก็คือจะมีเครือหมาน้อยคู่กับใบย่านางจ้ะวันนี้เราจะใช้ป่นปลาช่อนจ้ะหรือว่าน้ำพริกปลาช่อนนั่นแหละก็ปรุงรสเอาไว้ให้เรียบร้อยแบบนี้แต่เราสามารถปรุงเพิ่มทีหลังได้นะ ทีนี้เรามาเตรียมเครื่องจ้ะ สังเกตว่าจะแตกต่างจากของแม่ เพราะว่าแม่จะไม่ใส่ตะไคร้ ไม่ใส่มะเขือพวง อ่า ไม่ใส่ต้นหอมผักชีเยอะจ้ะ ก็แต่ชมจันทร์บ้านทุ่งชอบ เมื่อชอบเราก็ต้องเตรียมของพวกนี้เลยจ้ะ อ่า ส่วนผักแหนม เรามีผักอะไรเราก็กินคู่กันไปได้จ้ะ ผักกาด อ่า พวกพริก เราจะปรุงรสจัดกว่าของแม่ขึ้นมาอีก หลังจากเราขยี้ใบเครือหมาน้อยคู่กับใบยะนาง เราก็จะได้สีสันแบบนี้จ้ะ สังเกตดูว่าสีสันจะเข้มข้นมากกว่าที่ทำให้แม่กิน ทีนี้เราก็มาผสมลงในเครื่องจ้ะ ผสมเครื่องทุกอย่างที่เราเตรียมเอาไว้ลงไปจ้ะ แล้วก็คนให้เข้ากันแบบนี้เลย แต่เครื่องที่เราปรุงเนี่ยไม่ได้ใส่ทั้งหมดนะ เพราะว่าถามว่าเราทำเยอะทีเดียวแล้วเข้าตู้เย็นไว้กินได้ไหม ได้จ้ะ แต่มันอยู่ที่ความชอบ ถ้าเราไม่ชอบอย่างชมจันทร์บ้านทุ่งไม่ชอบจ้ะ ก็คือจะทำกินเป็นครั้งๆไป กินแล้วก็หมดแล้วก็ทำใหม่ ประมาณนี้เลยจ้ะ นี่คือรูปแบบการนำเสนอของชมจันทร์บ้านทุ่งที่บอกเล่าถึงวิถีอาหารการกิน และการใช้พืชพันธุ์ในธรรมชาติที่มีอยู่ที่เป็นพืชพันธุ์พื้นถิ่น มาบอกเล่า เก้าสิบ ให้ทุกคนได้รู้จัก เพราะว่าณทุกวันนี้การกินการอยู่ของผู้คนอีกทั้งความเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติ เราอาจจะหาดูวิถีแบบเดิมๆได้ยากแล้ว ถ้าชอบรูปแบบการนำเสนอแบบนี้ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าอยากแลบ่อยๆกด Subscribe ชมจันทร์บ้านทุ่งได้เลยจ้า